บ้านอะไร เอฟาฟา โล
ดีกา
ด้วยกัน
กา
สวัสดีครับผมนายแม็คโคซิ่งนะครับวันนี้ผมจะพามาดู ไอ้อะไรนะ
ช่างเก่งช่างเก่งช่างเขียว
<laughs> วันนี้มาดูช่างเขาทำสีรถนะ สีรถ เจ้ามิตซูโฟวิลโฟวิน
บี วาย ช่างเขียว
ช่างช่างเก่ง
นะครับ
ช่างเขียวสวิต
ช่างเก่งเซอร์วิส
อันนี้เขารองสีรอบแรกยูสีได้หรือเปล่า นี่เขารอง รองสีก่อนนะครับ ขัด โดยช่างเก่งนะครับ ช่างในตำนาน
อันนี้อันนี้เจียวเฟอร์นิเจอร์
ทำฝาท้ายนะครับ โปสีเสร็จก็ ขัดแล้วก็ลงรองพื้น
เจียงเฟอร์นิเจอร์
ช่างเฟอร์นิเจอร์ครับ ช่างแอร์ในตำนานนะครับแต่ก่อนเรื่องลือนะครับเรื่อง ดัดแปลงแอร์บ้านนะครับ
เองจะการเองจะการ
Terus ada ke yang mengaji saya le bu.
บัด
Terus ngai lek bang gi.
อันนี้ก็
Ke payah mengai le bu.
ได้ได้ยินตามมาเลยโตดิ้ง
ช่าง คุณศึกนะครับพี่เขียวของเรา เช็ครถเกี่ยวเสร็จแล้วก็
เดี๋ยวนี้พ่อนารุษเร็ว
เชื่อมรอยร้าวบันไดนะครับ
น้ำลง
รุษเนี่ย
จะใช้เหล็ก รัดแล้วก็เชื่อมให้มันติดกันนะครับให้ได้มาตรฐาน บันไดเทเลอร์ไว้ขึ้นรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ ฮิบ เวียเว่เว่จ้าเตเนาะจะได้
ไม่ไม่จะบอกไหนก่อน
เนาะ คือเรื่องไม่โคหรือโคเยอะ
เพื่อแต่จะนอนรุ่นละโมเคยจะนอนริตุทาง
จะน่าจะน่าสไลด์
เดี๋ยวจะนอนประมาณที่ดาวเลย
อ่า เนี่ยแต่ดัดนี่ก็มีแต่ดัดยันไม่โคโกเบเลิงวะนี่ รถจรดแล้วพอดัดนี่ตัว
เป็นอะไรแบบ
รองพื้นแล้วนะครับ พรุ่งนี้น่าจะลงสีจริงนะครับ
จริงๆนะ
อันนี้ซีเล่น
อันนี้สีเล่นครับพรุ่งนี้น่าจะสีจริง <laughs>
กูนะเธอรถเธอขี่รถไป
อันนี้ก็เดี๋ยวจะพาดูรถเกี่ยวไปด้วยนะครับ
พี่ใหญ่เติมเปลี่ยนฟ้าเร็ว
ใหญ่บอกไง
โอ้อันนี้ก็ซื้อแบตมาลงใหม่นะครับ แบตปีก่อนซื้อมาใช้ได้ยี่สิบวันนะครับ จอดไว้หายครับ <laughs> พี่ชายเอาไปใช้นะครับ ไม่ต้องเอาเยอะหรอกนะครับพอ ไปได้ปีนี้ไม่ ได้แค่ห้าร้อยไร่ก็ดีใจแล้วนะครับ รถเยอะ <laughs> อันนี้ เครื่อง เครื่องนี้ก็ เอ็ม ดี เก้าสิบสอง นะครับไอตัวนี้ของนิสสัน เครื่องยังไม่เยิ้มเลยนะครับ เทอร์โบ บวกโบก็สองร้อยหกสิบแรงม้านะครับตัวนี้ หกสูบ สองร้อยหกสิบแรงม้าเครื่องใหญ่มากเลยนะครับยังไม่มีเยิ้มเลยนะ เครื่องอยู่สวยอยู่นะครับ เอ็ม ดี เก้าสิบสอง นิสสัน เครื่องตัวนี้นะครับ ปั๊มยี่สิบสอง ดูสายพานระบบสายพานนะครับ หม้อน้ำ อันนี้ก็ตัวเดินสองร้อยนะครับตัวนี้ ตัวเดินนะครับ
เธอคุยนี่เปิดมันตีมันตีเอาเอาที่มันตีเลย
อันนี้ก็ช่างรุ่นนะครับช่างรุ่นในตำนานนะครับ
อย่า
อันนี้ก็ปะยาง ตัวนี้ก็ปะได้สองวันแล้วนะครับ
ที่เลย
ช่างช่างในตำนาน การปะยางแบบแนบเนียนนะครับติดต่อช่างได้นะครับ ถ้าปะ ปะเส้นหนึ่งก็ไม่แพงนะครับพันสองนะครับ เอาแค่พันสองใช้เวลาสองวัน
ไปยางเรือดำน้ำ
นะครับ
ไปยางเรือดำน้ำ
อ่าช่อง YouTube ไว้ช่อง YouTube ไว้
มังกี้ชแนล
อ่าฝากติดตามช่อง Monkey Channel ด้วยนะครับ
อนุสิสีคอรภูมิเยกง
<laughs> เดี๋ยวใน แม็คโคซิ่ง ก็จะมี Facebook แล้วนะครับพฤศจิกาครับเดี๋ยวจะสมัครเฟซเล่นกับเขา ตอนนี้บ้านนอกมากเลยไม่มีเฟซเล่นกับเขา
ไม่เป็นไร
ไม่มีเฟซคนก็ไม่ค่อยดูนะครับสมัยแต่ก่อนเล่นสมัคร YouTube ใหม่ๆ มีเฟซคนดู เยอะ พอเฟซไม่มีนะครับก็ มีแต่ผู้ติดตาม <laughs> มีแต่
มีแต่คนดูไม่มีผู้ติดตาม เดี๋ยว
อันนี้ก็ ครบสองวันนะครับเริ่มใส่ยาง
จบสองวัน อยากเล่น อยากได้เล่น
คอยดูนะครับ ใส่ยางเสร็จนะครับ
ไม่ติด
แตกอีก แตกรอบสามแล้วนะครับ <laughs> เนื่องจากงัดแล้วโดนยางแตก <laughs> ไม่ใช่ขี้แตกนะ ช่างรุดโมดิฟาย
ใช้รูปบรรลัยยนต์
<laughs> เออมันไหลยนต์เนาะ อันนี้ก็อะไรนะครับเอสปาร์ค
สปาร์คร้อยร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าไอนะครับ
ปกติขับเวฟ
ปกติช่างรถเขาว่าเขาขับเวฟ อันนี้รถพ่อเอามาให้ปะให้นะครับ ปะให้พ่อตัวเองนะครับแล้วก็ แตกรูเดียวนะครับปะไปแล้ว หมดยางใหม่สามรอบ
สาม
<laughs> เนื่องจากงัดแล้วแตกนะครับ <laughs> แม่นแต่เคยกินใยหมูทันเจ้า
จะในมือมึงกี่วะ
อันนี้โสดไหมครับโสดไหมครับ
สดมั้
อ๋อแปลว่าไม่โสดนะครับ
สดอะสดอะ
โสดอะเรื่องจริงบ่
โสดอะโสดเดกีถือสบด
โสดอะ
มีกิจการเลี้ยงปลาด้วยฮะ
อ่ะนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่พามาดู ทำสีเจ้าโฟวิน
เจ้าโฟวิน
มิตซูนะครับโฟวิน
โฟวิว
ทำสีใหม่กับ
โนไทยติกเตอร์ดู
พามาดู เจ้ารถเกี่ยวนะครับนานๆกลับบ้านทีนะครับก็ มา ดูรถมาลองรถว่าคล่องไหมนะครับ
อ๋อนู่นนะ
ครับนายแมคโครซิ่งขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับผม